ครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็เป็นวันที่คือผมต้องเกริ่นก่อนนะว่าผมเคยให้คนดูเนี่ยโหวตในชุมชนนะว่าอยากให้ผมลองทำคลิปปั้น ID รหัสรองไหมซึ่งผลโหวตมีออกมาว่า ไอจุดที่ โหวตว่าอยากเนี่ย มันจะมีเยอะกว่านะครับซึ่งวันนี้ผมยังไม่ได้ปั้น ID นะครับแต่ผมเตรียมเพชรไว้แล้วเพชรผมก็มีประมาณเท่านี้นะครับเพราะว่าถ้าเรามีเพชรน้อยๆเนี่ยเราก็สามารถปั้น ID ได้ มาแต่วันนี้เรายังไม่ปั้น ID นะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวรหัสรองของผมก่อนนะว่ารหัสรองผมมีอะไรบ้างเพราะว่าถ้าผมรีวิวรหัสรองในคลิปปั้น ID เลยเนี่ยคลิปมันก็จะยาวไปนะครับ มา เดี๋ยวอย่างแรกเราไปดูตรงนี้ก่อนเลยดีกว่าโปรไฟล์กับแบนเนอร์ครับโปรไฟล์ผมเนี่ยก็จะมีประมาณนี้ นี่มีประมาณนี้นะส่วนแบนเนอร์ก็จะมีประมาณนี้เลย แล้วก็เข็มกลัดมีประมาณนี้นะครับ ID ผมเนี่ย สร้างวันแรกก็น่าจะเดือนมีนานะเพราะว่า ขั้นเนี่ยมันขึ้นขั้นกบเป็นอันแรกเลย แล้วก็ rank อ่ะผมอยู่ Diamond นะครับ2899 rank 44ก็อยู่ rank Gold ครับ ซึ่ง ID นี้เนี่ยเอาตรงๆมันก็ไม่ค่อยมีอะไรมากหรอกนะครับเพราะว่าเป็น ID ที่ ผมเติมน้อยแต่ถ้าถามว่าเคยเติมไหมไอ ID นี้เนี่ย ผมเติมไปแค่แบบประมาณว่าเท่าไหร่อ่ะประมาณ10 บาท20 บาทนี่แหละ10 บาท20 บาทนะครับ แต่ก็ได้ชุดมาได้ไงไม่รู้นะ เติมน้อยแต่ได้ชุดนี้มาใส่นะครับ นี่เป็นชุดนี้ มาเดี๋ยวเราไปดูของกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างครับ อย่างแรกก็จะเป็นหมวก มาหมวกเนี่ยก็จะมีประมาณนี้ หมวกส่วนใหญ่เนี่ยมันจะมีเซตของมันนะครับอย่างเช่นหมวกอันนี้เซตมันก็จะมาจากอันนี้หมวกอันนี้เซตมันก็จะมาจากอันนี้เดี๋ยวใส่ดูเดี๋ยว นี่มันมาจากอันนี้นะทุกคน ส่วน ผมอันนี้มันก็จะมาจากชุด7 ปี ส่วนที่เหลือก็จะเป็นอันที่เขาแจกนะครับ อันที่เขาแจกแบบเฉยๆไม่ได้มีชุดให้ใส่ด้วยนะครับนะแต่ว่าขอใส่ชุดเดิม ต่อไป หน้ากาก หน้ากากก็จะมีแค่3อันนะครับก็จะเป็นผ้าปิดปากอันนึงแล้วก็แว่น2อัน ลาย paint มีแค่อันเดียวก็คือลาย paint สปิริตมังกรนะครับ ส่วนเสื้อ ก็มีประมาณนี้ครับส่วนอันนี้เนี่ย ตอนนั้นเนี่ยผมกดเล่นๆปรากฏว่ามันได้โทเค็นแต่ได้โทเค็นน้อยครับผมก็เลยได้มาแค่7วันตอนนี้ก็เหลือ6วัน อ่ะแต่ใส่ชุดนี้ต่อแล้วกันนะครับ ก็เสื้อก็จะมีประมาณนี้ครับมีน้อยนะทุกคนมีน้อย อ่ะ ส่วนกางเกงก็จะมีประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ กางเกงก็มีไม่เยอะนะครับ ส่วน อีแตะเนี่ยก็จะมีประมาณนี้ อีแตะคือรองเท้านะทุกคนแต่ผมชอบเรียกว่าอีแตะ อันนี้ก็มีประมาณนี้ครับ อ่ะ ต่อไปของผู้หญิงผมเตรียมมาแล้ว อ่ะ ก็ ทรงผมก็จะมีประมาณนี้นะครับทุกคน มีประมาณนี้ ก็ส่วนใหญ่ก็จะมี กับชุดเหมือนกัน อย่างอันนี้มีกับชุด อันนี้ก็มีกับชุด อันนี้ก็มีกับชุด เอ้า อันนี้ใส่ อันนี้ตัวผู้หญิงก็ใส่ได้แล้วครับเนี่ย เอ้าผมเพิ่งรู้ อันนี้ก็มากับชุด ที่เหลือไม่ได้มากับชุดนะ แต่มันอาจจะมาแหละ แต่ผมมีไม่ครบ มาต่อไปก็จะเป็นหน้ากาก หน้ากากก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็จะมีน้อยนะ มีประมาณนี้นะครับทุกคน ต่อไปลายเพ้นท์สปิริตมังกร เสื้อก็มีประมาณนี้ครับ มีหลายอัน หลายอันแบบว่า หลายอันแบบไม่ถึง20อัน โอเคผมใส่อันนี้ดีกว่า ส่วนกางเกงก็มีประมาณนี้ครับทุกคน กางเกงอันนี้เป็นของขั้นนะ อันนี้อันที่เขาแจกนะครับ อีแต่ก็ มีประมาณ6อัน ถ้ารวมของข้างล่างด้วยก็เป็น9นะครับทุกคน มา ต่อไปตัวละครก่อนดีกว่า เอาตัวละคร ตัวละครผมขอบอกก่อนเลยว่าไอดีนี้ผมมีไม่เยอะนะครับ
Chicken wings from last night.
ตัวละครก็จะมีแม็กซิม โซเนีย อันโลก ทัศยา ลูน่า โคโน ฮายาโตะ โมโค อันโตนิโอ ฟอร์ด เคลลี่ แล้วก็แอนดรูนะครับ ซึ่งเซต skin ที่ผมใส่ไปหลักๆเลยก็จะเป็นแม็กซิม ทัศยะ แอนดรู เคลลี่นะ เพราะว่าตอนนั้นผมไม่ค่อยมีตัวละครแล้วก็ติดใส่เซตนี้นะครับ มา skin ปืน skin ปืนนี่ผมอาจจะมีน้อยหน่อยนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น skin ที่เขาแจกเลยนี่แหละ M4 ก็ เอ้า ใส่อันนี้ M4 ก็จะมีประมาณนี้นะครับทุกคน สอง skin นี้คือ skin ที่เขาแจก ส่วน skin นี้ผมได้มาจาก เลเวลนะครับ นี่เดี๋ยวผมพาไปดู นี่ก็ได้ถาวรเลยนะทุกคน อันนี้ถาวรเลย มา แล้วก็อันนี้เนี่ยจะเป็น skin ที่บวกมีอัตราการยิงด้วยนะ แต่อันนี้ไม่มีสองอันนี้ไม่มี AK อันนี้ภูมิใจนำเสนอมากเพราะว่า เป็น AK มังกรขาวนะทุกคน ผมได้ถาวรมา คือมันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เจมเขาแจก เป็นแบบกล่อง skin ปืน แล้วผมเปิดกล่องเดียวผมได้ถาวรเฉยนะครับทุกคน ผมก็เลยแบบว่าใช้ AK มา M14 ไม่มี สกาไม่มี แต่เอาตรงๆอ่ะ จะเรียกว่า ไม่มีก็พูดได้ไม่เต็มปาก เพราะว่าอันนี้ผมมีแค่ชั่วคราวนะ ส่วนฟาร์มาสอันนี้ถาวร M8 ไม่มี N ไม่มี พลาสมามีเป็น skin ที่อยู่ในตู้โกนะครับ อัค อักไม่มี พาราฟอลคิงฟิชเชอร์ G36 ไม่มี SKS ไม่มีครับ เป็นชั่วคราว SVD ไม่มี Wood ไม่มี AC ก็ถือว่าไม่มีแล้วกัน skin ชั่วคราว ปืนกลนั่งยิงไม่มี ปืนกลมือจะมี MP5 หาน้อยคอยรักที่ผมได้มาจาก rank นะ ถ้าขึ้น rank Diamond เราก็จะได้ บวกอัตราการยิง1ความเร็วเคลื่อนที่1ลบ magazine VSS หรอ มีนะทุกคนแต่เป็นแค่ชั่วคราว MP40 มี P90 มี CG15 มีแต่ทอมสันไม่มี เวกเตอร์ไม่มี แม็กซิไม่มี ไบซันไม่มี ซองยาวมี skin หนึ่งนะ แม็ก2 reload 1ลบ reload อันนี้เป็นความเร็วเคลื่อนที่1ความเร็ว reload 1ลบแม่นยำ sniper ก็มีน้อยครับทุกคน ID นี้ไม่ค่อยมีนะ เพราะว่าเป็น ID ที่ผมไม่ค่อยเล่นแล้วเพิ่งกลับมาเล่นนะครับ ก็เลยอาจจะมีของน้อยหน่อยก็อย่าว่ากันนะครับ อาวุธประชิดก็จะมีแค่ประมาณนี้แหละ ประมาณนี้ ส่วนหมัด หมัดไม่มี ระเบิดเนี่ยก็จะเป็นระเบิดนักล่ากับ ice wall สปิริตมังกรแล้วก็ ice wall นี้ด้วยนะที่เขาแจก อ่ะ ของก็จะมีประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนวันนี้เนี่ยผมมารีวิวก่อน ส่วนคลิปหน้าทุกคนรอดูได้เลยครับ เป็นคลิปปั้น ID โดยใช้งบแค่ 1,200 เพชร